สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมาไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงานด้วยก็แล้วกันนี่อย่าหอยหลอดนะ เอาเมื่อวานหายไปวันหนึ่งนะจ๊ะโอ้ไม่สบายเนี่ยยังเจ็บคออยู่เลยนะไข้กินแล้วก็มีน้ำมูกเป็นหวัดนิดหน่อยนะจ๊ะอ่ะก็ฉีดยานิดหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้วเฮ้ยคนละอย่างแล้วเอาก็ถือว่าพักไป1วันก็ขออภัยด้วยแล้วกันพวกแกช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะสำหรับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะไหนจะเรื่องน้ำเรื่องท่าเรื่องอากาศร้อนโอ้ยวุ่นวายไปหมดดูแลตัวเองดีๆกันแล้วกันนะจ๊ะไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ฟุตบอลลีกของประเทศที่เมาก่อนลงเตะอย่างเซอร์เบียเฮ้เซอร์เบียนะจ๊ะเมื่อคืนนะซาติสเมเดเวโรเนี่ยนะก็เสมอกับอินเดียไป 0-0 ต่อกันที่ฟุตบอลของประเทศที่ใส่ชุดมานี่โอ้โหแน่นปึกเลยฟิตทุกจุดเลยอย่างรัสเซียเฮ้รัสเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนะโซโกนะจ๊ะก็แพ้โรเตอร์โวโกกราดไป 0-1 ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น1ของประเทศที่เห็นแม้แต่ไกลอย่างเดนมาร์กเฮ้เดนมาร์กนะจ๊ะเมื่อคืนนะฮาวิดอฟก็เสมอโคดิ้งไป 0-0 ไข่ไม่แตกอันนั้นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่เกิดเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปดูข่าวคราวในการฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มกันที่คดีความของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อวานนี้มีแถลงข่าวออกจากสโมสรเรือรบสีฟ้าเลยนะว่าพวกเขาเอาชนะพรีเมียร์ลีกได้แล้ว 1-0 ยกนั่นเองแต่ไม่ใช่คดีความที่เกี่ยวข้องกับ115 กระทงที่กล่าวหากันไปกำลังสืบสวนสอบสวนกันอยู่อันนี้เป็นอีกหนึ่งชัยชนะหนึ่งที่แยกออกมาแล้วโดยซิตี้แถลงการบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะชนะเรียบร้อยแล้วนะแต่เป็นการชนะบนศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาซึ่งมีผลต่อคำตัดสินจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะพวกแกนะเกี่ยวกับเรื่องของสปอนเซอร์2สปอนเซอร์ที่เข้ามาเตรียมจะสนับสนุนซิตี้แต่พรีเมียร์ลีกมองว่าเฮ้ยอันนี้มันขัดต่อกฎข้อบังคับของการทำมาหากินในสหราชอาณาจักรหรือว่าผิดกฎหมายของอังกฤษนั่นเองนะซึ่งพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาปฏิเสธสปอนเซอร์2รายนะของแมนซิตี้ที่เตรียมจะเข้ามาสนับสนุนเรือรบสีฟ้าแต่เขาบอกว่าเขาตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยมันเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงเกี่ยวข้องกับเจ้าของสโมสรอย่างท่านชีคคาดูนอัลมูบารักด้วยนั่นเองนะทีนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซิตี้ก็เลยฟ้องไปที่ศาลอนุญาโตตุลาการบอกเฮ้ยอันเนี้ยเป็นการเขาเรียกปิดกั้นและเป็นการที่ปฏิเสธโดยมิชอบพรีเมียร์ลีกกับซิตี้ก็สู้กันบนศาลอนุญาโตตุลาการเรียบร้อยแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะสโมสรประกาศแล้วว่าศาลเนี่ยได้ตัดสินให้พวกเขาชนะในคดีนี้นะโดยไอ้กฎเขาบอกว่าชื่อย่อคือ APT เนี่ยเขาเรียกว่ากฎธุรกรรมบุคคลที่เกี่ยวข้องของพรีเมียร์ลีกซึ่งมันเป็นการยืนยันว่ามันขัดต่อกฎหมายของสหราชอาณาจักรนั่นเองกลายเป็นว่าเรื่องนี้ซิตี้ชนะเพียงแต่ว่า2สปอนเซอร์นั้นก็ยังไม่ได้เข้ามาทางซิตี้เต็มตัวเพราะพรีเมียร์ลีกเองก็ขัดขวางเอาไว้นะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะแก้กฎนี้หรือเปล่าเรื่องกฎนี้มันมีมาก็เพราะอะไรรู้ไหมพวกแก มีมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเขาจะเข้าซื้อนิวคาสเซิลและกลายเป็นว่าเขาใช้กองทุนสาธารณะของประเทศซาอุดิอาระเบียทำให้สโมสรหลายสโมสรในอังกฤษก็เฮ้ยโอ้โหนี่มันเหมือนงบของประเทศหนึ่งเลยนะเอามาสนับสนุนทีมหนึ่งทีมเนี่ยเพราะนั้นอ่ะมันไม่น่าจะผ่านข้อตกลงการสนับสนุนทางรายได้ซึ่งกันและกันเอาว่ามันโกงอ่ะใช้คำสั้นๆแล้วกันมันแบบคือเอาเงินมันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะแล้วเงินก็เสริมได้ตลอดเสริมได้ตลอดก็เลยออกกฎนี้ออกมากลายเป็นว่าพอกฎนี้ออกมาปั๊บเขาก็มีการโหวตกันในสมาชิกของพรีเมียร์ลีกโหวตแล้วก็ผ่านว่าเฮ้ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ติดอะไรบางประเทศเขาก็มีงบตรงนี้เพื่อมาสนับสนุนกีฬาอยู่แล้วซิตี้ก็เลยเอากฎนี้ไปฟ้องศาลอนุญาโตตุลาการกลายเป็นว่าชนะในเรื่องนี้แต่พรีเมียร์ลีกเองก็แถลงโต้ทันควันเลยนะพวกแกนะโดยพรีเมียร์ลีกเขาแถลงเลยบอกว่าเอ้ยเขายินดีนะกับคำตัดสินครั้งนี้จากศาลเนี่ยนะแล้วก็ยืนยันมั่นใจเลยว่าไอ้กติกาเรื่องของสปอนเซอร์ซึ่งซิตี้เนี่ยฟ้องว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายของอังกฤษเนี่ยยังถูกบังคับใช้ต่อไปซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือเมื่อวานเนี่ยเรือใบสีฟ้าก็ประกาศชัยชนะเรียบร้อยบอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะจากการปฏิเสธดีลสปอนเซอร์2รายจากสโมสรนั่นเองดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบซิตี้ได้เปรียบแล้วก็ชนะไปแต่ย้ำตรงนี้นะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ 115 คดีแต่อย่างใดนะพรีเมียร์ลีกก็แถลงแบบนี้ว่าพวกเรายินดีด้วยนะกับคำตัดสินของคณะกรรมการเนี่ยนะที่ให้การรับรองโดยรวมเลยว่าเขาโครงเอยกระบวนการตัดสินใจต่างๆของระบบควบคุมมูลค่าสปอนเซอร์ที่มีความเกี่ยวข้องกันกับเจ้าของทีมและสโมสรเนี่ยนะคณะกรรมการอนุญาโตตุลาการสนับสนุนให้มีการควบคุมดังกล่าวต่อไปและปฏิเสธคำกล่าวอ้างโดยส่วนใหญ่ของแมนซิตี้ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคณะกรรมการยังเห็นแล้วว่ากติกาดังกล่าวจำเป็นและสำคัญที่จะทำให้การควบคุมเงินของพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามารถบังคับใช้กฎได้เป็นอย่างดีนะก็ตามนี้ซึ่งพรีเมียร์ลีกก็แถลงเพิ่มเติมบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยพรีเมียร์ลีกจะดำเนินการตามระบบการควบคุมเดิมต่อไปโดยนำคำตัดสินของคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยมาพิจารณาประกอบด้วยนั่นเองนะก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ซัดกันไปคนละหนุบคนละหนับกินเวลาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วก็มาจบตรงนี้ที่ตุลาคมแต่ย้ำอีกรอบนะอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ115 กระทงของซิตี้นะจ๊ะไปดูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยโอ้โหไม่ชนะใครมา5นัด2นัดหลังสุดเสมอปอร์โต้ 3-3 ในยูโรปาลีกเสมอวิลล่า 0-0 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็แบบอนาคตของไอโลนเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยก็ไม่รู้จะอยู่จะไปเอาไงไม่รู้เมื่อวานนี้คือวันจันทร์เนี่ยนะเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของผู้ถือหุ้นด้านฟุตบอลของแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะก็เดินทางไปร่วมประชุมบอร์ดบริหารที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและแคริงตันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของการย้ายสนามหรือการซ่อมแซมปรับปรุงและทนุบำรุงโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือจะสร้างสนามใหม่รวมไปถึงอนาคตของเอริกเทนฮากด้วยนั่นเองนะโดยสื่ออังกฤษเขาจับภาพเซอร์จิมได้เนี่ยรวมไปถึงพวกเซอร์เดฟเบลฟอร์ดโอมาเบรดา CEO ของทีมเนาะแดนแอชเวิร์ดผอ.กีฬาเจสันวิคอกผอ.เทคนิคเนี่ยก็เข้ามาประชุมเรื่องนี้ด้วยแล้วก็กลุ่มเนี้ยก็ไปดูเกมที่วิลล่าพาร์คด้วยที่ยูไนเต็ดบุกเสมอวิลล่าได้ 0-0 เนี่ยนะกลายว่าตอนนี้ยูไนเต็ดอยู่อันดับ 14 ทำให้อนาคตของเทนฮากก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงแต่เมื่อวานเนี่ยเซอร์จิมก็เดินทางไปประชุมร่วมกับตระกูลเกลเซอร์นะแล้วก็ผู้บริหารคนอื่นๆก่อน 1 รอบและจะประชุมเพิ่มเติมในวันนี้คือวันอังคารนั่นเองนะเขาบอกว่าหนึ่งในวาระการประชุมที่ต้องเอามาพูดคุยก็คืออนาคตของเอริกเทนฮากว่าจะเอายังไงจะอยู่หรือจะไปจะสนับสนุนหรือจะปลดตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะเขาบอกว่าวันจันทร์เมื่อวานนี้ประชุมกันแบบแค่กว้างๆแต่วันนี้จะลงลึกในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะที่ลอนดอนนั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของเทนฮากจะเป็นยังไงเขาบอกว่าตอนนี้หนึ่งในตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมแมนยูไนเต็ดต่อจากเทนฮากกลายเป็นโทมัสทูเคิลนะอดีตโค้ชของไบเอิร์นมิวนิกและเชลซีนะจ๊ะที่จะเตรียมไปรับตำแหน่งที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต่อจากไอโลนนั่นเองนะซึ่งเขาบอกว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยทูเคิลเองคุยกับแมนยูไนเต็ดแล้วแต่เหมือนมีเรื่องไม่ลงตัวเกี่ยวกับสัญญานิดหน่อยก็เลยพับโครงการไปแล้วก็กลับมาอยู่โยงกับเอริกเทนฮากนั่นเองนะจะเอารอดูนะวันนี้ประชุมกันพรุ่งนี้วันพุธน่าจะมีอะไรมาเซ้าซี้ให้พวกแกฟังเพิ่มเติมนะจ๊ะทีนี้ไปดูเรื่องสถิติที่ไอหมอนี่ขยันขยันทำลายนะสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยของยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดก็ทุบสถิติของตัวเองนะทำไว้เองทุบเองนะจ๊ะสถิติของเขาเนี่ยที่ทำไว้ก็คือ 7 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะฤดูกาลที่แล้วทำแต้มไว้ต่ำสุดในประวัติศาสตร์นั่นคือ 9 คะแนนล่าสุดฤดูกาลนี้ 2024-2025 7 นัดพวกเก็บไป 8 คะแนนเท่านั้นเองนะจ๊ะก็กลายเป็นว่าตอนนี้ทำลายสถิติความห่วยแตกของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยนะในการออกสตาร์ทที่เลวร้ายที่สุดนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะซึ่งก่อนหน้านี้นะยูไนเต็ดเก็บได้แย่สุดคือปี 1989 ถึง 1990 ปีนั้นเนี่ย 7 แต้มจาก 7 นัดแต่จบท้ายฤดูกาลจบอันดับ 13 และคว้าแชมป์ FA ครับแต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของแมนยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของยูไนเต็ดหรือเปล่าพวกแกว่าไงฉันว่าไม่นะ นะอ่ะก็ขยันขยันนะทำลายสถิติความห่วยแตกของตัวเองเนี่ยนะเอ้าทีนี้อย่างที่จะนำเกริ่นไว้เมื่อข่าวก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้บอร์ดบริหารก็ประชุมกันอยู่ในวันอังคารเนี่ยนะ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์เขารายงานว่าตอนนี้ยูไนเต็ดปักใจแล้วว่าอยากได้โทมัสทูเคิลกุนซือชาวเยอรมันเข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดต่อจากเอริกเทนฮากนั่นเองนะโดยกุนซือรายนี้นะเคยยิ่งใหญ่มากนะกับเชลซีพาเชลซีคว้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะแล้วก็ไปคุมบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะรวมไปถึงก่อนนั้นก็เคยทำงานกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ตอนนี้เนี่ยนะยังว่างงานอยู่ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเฮ้ยเขาจีบไว้แล้วตั้งแต่ซัมเมอร์รอโอกาสรอปลดไอ้โลนก่อนด้วยนั่นแล้วจะตั้งทูเคิลเข้ามาทำงานก็ต้องรอดูว่าวันนี้ผลการประชุมเทนฮากอยู่หรือไปถ้าไปทูเคิลมีโอกาสเข้ามารับงานต่อหรืออาจจะเป็นรุดไฟสรอยผู้ช่วยเทนฮากขึ้นมารักษาการทีมก็เป็นได้นะแต่ถ้าเทนฮากอยู่ต่อเรื่องพวกนี้ก็พับตกไปจ้ะจะมาอีกทีก็นู่นเลยรอความกดดันระลอกใหม่นะทีนี้ไปต่อที่ตำนานกองกลางหัวแดงเพลิงของแมนยูไนเต็ดกันหน่อยนะจ๊ะล่าสุดออกมาสับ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 นะ5นักเตะที่เอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยจากยูไนเต็ดเซ็นมาในฤดูกาลนี้หรือแม้แต่ซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรไม่ได้ช่วยอะไรทีมเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้ยูไนเต็ดนะซื้อตัวมาเนี่ยมั่วซั่วตัวเหลงมากจะใช้ผู้เล่นเหล่านี้ได้เนี่ยนะไม่จำเป็นหรอกทั้งนั้นปลดแค่คนเดียวทุกอย่างจบเรื่องเงียบนะโดยสโคมองว่าการซื้อตัวผู้เล่นอย่างโยโชเซิร์กเซ่เดอะลีลาดนะมาเนอูกาเต้หรือไออู เลนี่โยโรมาตาเซลิกรวมไปถึงนุสแซมมัสราวีเนี่ยไม่ได้ช่วยยูไนเต็ดให้ดีขึ้นเลยนะโดยสโกสัมภาษณ์แบบนี้นะหลังจบเกมที่ยูไนเต็ดเสมอวิลล่า 0-0 เขาบอกว่า พอว่านะพี่ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยไม่ได้มีศักยภาพซักกับคนเลยมองกลับไปดิพี่สมัยเราประสบความสำเร็จอ่ะโอ้โหทุกคนมีความสามารถในการทำประตูนะแล้วตอนนี้ยิงไปกี่ประตู5ลูกจาก7เกมบ้าเปล่านะเราต้องหากองหน้าทั้งแบบ3หรือ4คนนะที่สามารถยิงได้20ประตูนั่นแปลว่าเราจะมี80ประตูในฤดูกาลแต่ตอนนี้ยูไนเต็ดไม่เห็นมีอะไรแบบนั้นเลยลาสมุทฮอยลุนก็โอเคอ่ะดีดูมุ่งมั่นดีแต่ถามว่าน้องมันจะยิง20ลูกได้ต่อฤดูกาลหรือเปล่าพอว่าไม่นะเซิร์กเซ่เหรอตกลงเป็นอะไรกองหน้ากองกลางตัวต่ำกองกลางตัวรุกกองหน้าตัวเป้ากองหน้าตัวต่ำเอาไงแน่แล้วจะยิงได้20ลูกหรือเปล่าเนี่ยไม่น่านะพอบอกเลยว่าพึ่งพาความหวังไปมากกว่าคุณภาพไปหน่อยเพราะฉะนั้นใช้เงินไปเยอะแยะแล้วแล้วก็ซื้อมาผู้เล่นหลายต่อหลายคนเนี่ยโอ้มาอยู่ในทีมเนี่ยคุณภาพมีป่ะไม่รู้มาเนโอกาเต้เงี้ย ซื้อมาเพื่อเล่นกองกลางแล้วก็ไปส่งเขาเล่นมาไตเดลิก50ล้านก็ไม่น่าจะดีกว่าแฮร์รี่แม็กควายนะรวมไปถึงจอห์นนี่เอแวนก็ดูดีกว่าด้วยซ้ำไปส่วนลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยนะโอ้โหดึงเข้ามาจากอาแจ็คให้เขาเป็นตัวหลักและสุดท้ายก็ drop เขาไม่ให้เขาเล่นเนี่ยนะ กลายเป็นว่านี่คือมันคือความยุ่งเหยิงนะที่ผู้จัดการทีมนำมาสู่ทีมทีมนี้โอ้โหถือว่าปอสโกนี่ก็เวลาพูดแล้วก็ไม่มีแตะเบรกนะชนเป็นชนดับเครื่องชนเลยก็ว่าได้นะจ๊ะไปต่อที่อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตกันหน่อยกุนซือคนเก่งของผู้เรียกพิมพ์มหามหามหน่อยโจอะไรโพชผู้การผู้รู้แชมป์ผู้การผู้รู้แชมป์เก่งผู้สิบชั้นแค่เราจะเก้าแล้วเก่งเราได้มาเรียบแล้วจะ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยก็บอกเลยว่าเขามีความสุขมากและยินดีมากที่ตัวเองเนี่ยนะกลายเป็นกุนซือคนแรกของประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลเลยนะที่ออกสตาร์ท10 นัดชนะถึง9 เกมเลยนะและนี่คือผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้นะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวแพ้เกมเดียวนั่นคือแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่แอนฟิลด์0-1 นอกนั้น9นัดในทุกรายการที่เหลือเนี่ยพวกเขาชนะทั้งหมดภายใต้การทำงานของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวตัวสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโดยหัสเดิมแล้วนะฮันเนอร์ เนอร์เองเนี่ยมองว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างพิเศษนะครับโดยเฉพาะเรารู้อยู่แล้วครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่มาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วนะครับเนอร์และเราเองเนี่ยนะครับก็มีความสุขมากๆนะครับเนอร์เองมองว่าโน่โชคดีนะครับที่ได้กลุ่มผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมาจากพี่ JK นะครับสตาฟโค้ชก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับหลังจากนี้อีก5 ปีนะครับเนอร์เองเนี่ยไม่อยากมองว่าเนอร์เป็นกุนซือที่ชนะ9จาก10 นัดแค่เรื่องนี้นะครับเนอร์มองนะครับแม่ๆครับเนอร์อยากให้พวกเราเนี่ยทำผลงานที่พิเศษยิ่งขึ้นต่อไปเลยนะครับเนอร์อ้าวนั่นคืออาร์เนอร์สล็อตนะแม้จะยอดเยี่ยมและโดดเด่นแต่ยังคงถ่อมตัวนะบอกไม่อยากถูกจดจำในฐานะโค้ชที่ชนะ9จาก10 นัดแต่หวังว่าจะสร้างผลงานที่วิเศษสุดๆหลังจากนี้5 ปีถัดไปนะจ๊ะอ่ะก็ถือว่าของดีมีคุณภาพพิสูจน์และเรียบร้อยนะจ๊ะไปต่อที่จาโรคอนซ่ากันหน่อยนะเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย 21 ปีนะจ๊ะที่มาจากอะคาเดมี่ของพี่ปรีหงแดงตั้งแต่ 5 ขวบจนปัจจุบันติดทีมชาติอังกฤษไปเรียบร้อยแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของหงแดงลิเวอร์พูลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กด้วยล่าสุดลิเวอร์พูลต่อสัญญายาวให้เรียบร้อยแล้วนะ โดยคอนซ่าเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมแต่ล่าสุดเนี่ยบอร์ดบริหารมาว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้ในวัย 21 ปีเนี่ยก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยแม้ไม่ได้เล่นยูโร 2024 ก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตเซนเตอร์แบ็กตลอดยุคของเกรซเซาเกตกุนซือประตูใต้มาจนถึงลีคาสลีกุนซือรักษาการตอนนี้เนี่ยนะโดยคอนซ่าสัมภาษณ์แบบนี้หลังเซ็นสัญญาระยะยาวที่ไม่ระบุปีออกมาเรียบร้อยเขาบอกว่า ซ่ามีความสุขมากนะพี่นะโอ้โหผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างพี่ฮันเนอร์เนี่ยนะเข้ามาแล้วก็มีวิธีการที่ดีมากเลยฮะการฝึกซ้อมการฝึกสอนดีไปหมดเลยนะฮะซ่าว่าลิเวอร์พูลคือสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแล้วฮะสำหรับตัวซ่าในการจะยกระดับและพัฒนาฝีเท้าของซ่าให้เป็นนักเตะที่เก่งกว่านี้อ้าวตามนี้นะสำหรับจาโรคอนซ่านะจ๊ะล่าสุดก่อนต่อสัญญาใหม่เนี่ยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 33 นัดจากทุกรายการนะแล้วรวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนั่นเองนะจ๊ะไปต่อที่ลุงแอนช์ปอเตโคกลูเฮ้ปอเตโคกลูนะจ๊ะกุนซือคนเก่งของพรรคพลังชาไก่ธนวัฒน์สเปอร์นะล่าสุดนำไบรตัน 2-0 จบเกมแพ้ 2-3 โอ้โหยั่วขาดเลยลุงแอนบอกเลยว่ารับไม่ได้แอนรับบ่ได้มันบ่แมน ลุงแอนบอกเลยว่านี่คือความพ่ายแพ้ที่แม่งโคตรจะแย่ที่สุดนับตั้งแต่รับงานคุมสเปอร์เลยนั่นเองนะดูลุงแอนบอกแบบนี้บอกว่าโอ้ยหนูเอ้ยลุงว่าเกมนี้โคตรน่าผิดหวังเลยลุงนี่แม่งหงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยวนะเสียใจมากเลยผิดหวังสุดๆนี่คือความพ่ายแพ้ที่แย่ที่สุดตั้งแต่ลุงมาทำทีมนี้เลยนะการเล่นครึ่งหลังนี่แม่งห่วยแตกมากมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำเลยและเราไม่ยอมรับกับสิ่งนี้ด้วยไอ้ก่อนหน้านี้เราจะหลงระเริงไปนำ 2-0 แต่ครึ่งหลังพอโดนยิง 1-2 2-2 โดนแซง 3-2 เหมือนพวกเองจะเข้าใจและยอมรับมันทำอย่างนั้นได้ยังไงลุงไม่ยอมปกติเราต้องสู้สิวันนี้บางอย่างมันโอ้ดูชิลดูดีไปหมดเลยในชีวิตจริงหรือฟุตบอลก็ตามเนี่ยนะถ้าคุณเนี่ยนะลืมตัวเมื่อไหร่นะคุณจะเจอปัญหานั่นแหละคือสิ่งที่สเปอร์เจอในช่วงครึ่งหลังไม่อะลุงไม่พูดถึงผู้เล่นโดยเฉพาะหรอกนะนี่คือความพ่ายแพ้ที่แย่ที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งทีมทีมหนึ่งจะเจอแล้วเพราะนั้นเนี่ยการแก้ไขนั่นคือความรับผิดชอบของลุงลุงจะพยายามแก้ไขต่อไปก็แล้วกันมาร่วมประเมินหลังจากฟีฟ่าเดย์เราจะกลับมาเอาตามนี้ถือว่าให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่ารับไม่ได้แต่ไม่โทษใครโทษตัวเองและพร้อมปรับปรุงนี่คือลุงแอนช์ปอเตโคกลูนะจ๊ะแต่ถ้าเจ๊เป็นแฟนสเปอร์เกมนี้น่าหงุดหงิดจริงนะนำ 2-0 มันต้องจบแล้วอ่ะสุดท้ายกลับมาแพ้ 2-3 เฉยเลยนะจ๊ะไปต่อที่เสื้อของโคเดอะหนาวเน็บพาเมอร์กันหน่อยนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะประมูลที่สิงคโปร์ได้เงินไปกว่า 1,300,000 บาทหรือเป็นเงินปอนด์ประมาณ 34,000 ปอนด์นะโดยเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่โคพาเมอร์ใส่ในเกมที่ยิงคนเดียว4ประตูใส่ไบรตันในเกมที่ทูปเตมีบริดจ์เฮ้สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะจ๊ะที่พาเมอร์ยิงในเกมที่เชลซีเนี่ยฐานอากาศหารักชนะนางนวลเจ้าเอ๋ยทะเลกว้างไกลไบรตันไป 4-2 นะโดยเสื้อตัวนี้ถูกเว็บไซต์ Match Worn Shirt เนี่ยนำมาประมูลและหารายได้ให้กับมูลนิธิของเชลซีนั่นเองนะโดยผู้ชนะการประมูลเป็นชาวสิงคโปร์นะจ๊ะเจ้าของเว็บไซต์ Match Worn Shirt อย่างไทเมนซอนเดอร์ไวท์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโอ้พี่ตอนแรกเราเห็นน้องพาเมอร์ยิง4ลูกกับไบรตันเนี่ยเรารู้เลยเสื้อตัวนี้แม่งต้องได้รับความสนใจแน่ๆนักสะสมต้องอยากได้เสื้อตัวนี้ไว้นะและนี่คือส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลด้วยเพราะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีคนจะประมูลออนไลน์เยอะไปหมดและมันน่าตื่นตาตื่นใจที่ไปจบที่ 14,000 ปอนด์ตามนี้นะจ๊ะสำหรับเสื้อตัวที่โคหนาวเน็ตพาเมอร์ยิง 4 ลูกใส่ไบรตันนะโดยฤดูกาลนี้ตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 22 ปีเนี่ยมีส่วนกับการทำประตูให้เชลซีไปแล้ว 11 ลูกจาก 7 นัดในพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะไม่ธรรมดานะตัวนี้นะฟอร์มดีเหลือเกินไปต่อกันที่เอนโซมาเรสกากุนซือหัวใสหนึ่งคนของฐานอากาศหรักเชลซีนะจ๊ะเข้ามาตอนแรกเครื่องหมายคำถามตัวเบิ่มเลยจะรอดไม่รอดนักเตะก็เยอะอย่างนั้นอย่างนี้ค่อยๆปรับค่อยๆปรุงค่อยๆตัดค่อยๆแต่งจนตอนนี้เชลซีฟอร์มดีมาก 3 เดือนแรกเนี่ยเจ้าตัวบอกพอใจเลยกับผลงานนะ 14 แต้มจาก 7 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วตอนนี้กลายเป็น1ทีมที่มีโอกาสลุ้นพื้นที่ top four รวมไปถึงลุ้นแชมป์ยาวๆด้วยนะแม้ว่าล่าสุดจะเสมอกับฟอเรสต์ 1-1 ก็ตามนะโดยมาเรสกาสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าใช่เลยพี่เอ็นมีความสุขนะตอนออกสตาร์ทเนี่ยเอ็นก็มาคิดอยู่เอ๊ะเบรกทีมชาติช่วงกันยาช่วงตุลาถ้าเกิดบอกว่าจะอยู่อันดับ 4 แล้วมีวิธีการเล่นแบบนี้เอ็นว่าเอ็น happy นะเอ็นมีความสุขดีเราเก็บได้ตั้ง14 คะแนนจาก 7 นัดนี่โคตรจะสังคังเลยนะพี่นะ14 คะแนนเนี่ยเราต้องมองไปที่วิธีการด้วยวิธีการของเรายอดเยี่ยมนะหลากหลายการเข้าทำเอ่ยแนวรุกแนวรับเราทำได้ดีหมดเลยรวมไปถึงเกมเย่าเกมเยือนได้หมดเลยเนี่ยนะเอาว่าก็เราก็วิเคราะห์ทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะนั่นแหละนะเราเล่นเกมในบ้าน 4 นัดติดต่อกันชนะได้ 3 นัดแล้วก็เสมอกับฟอเรสต์เพราะนั้นมันก็เป็นแต้มที่โอเคนะถือว่า 14 แต้มจาก 7 เกมใครจะคิดว่าทีมดาวกระจายแบบนี้จะลงตัวได้เร็วเหลือเกินภายในระยะเวลาแค่ 3 เดือนนะสำหรับเอนโซมาเรสกากับเชลซีนะจ๊ะอ้าวแหมพอมันมีเรื่องดีมันก็มีเรื่องตลกมาเกี่ยวข้องอีกแล้วนะเกมฟอเรสต์กับเชลซีที่ทูปเตมีบิดเฮ้สแตมฟอร์ดบริดจ์เขามีการฟัดกันในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะกลายเป็นว่าช็อตนั้นเนี่ยนะมีหลายตัวละครเข้าไปมั่วไปนัวเนียกัน1คนนะที่นั่งดูเฉยๆเลยบอกกูไม่ยุ่งด้วยนะมีเรื่องกูหนีมีกูสู้อะไรแบบนี้นั่นคือโคเดอร์นะเนี่ยพาเมอร์นะเขาบอกว่าจังหวะที่กระทบกระทั่งกันเนี่ยโคพาเมอร์เนี่ยนั่งดูเลยนั่งเกาะเข่าตัวเองดูเลยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยเพราะเจ้าตัวมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วก็เลยไม่อยากเข้าไปยุ่งไปเกี่ยวด้วยนะสุดท้ายเกมนี้คริสคาวาน่าเนี่ยนะแจกใบเหลืองให้เชลซี6คนลิวายโควิลเวสลีย์โฟฟาน่ามาร์คกุกูกูเกเรยามอยเซสเดอะแพริสุดไกเซโดโคเดอร์นาเดพาเมอร์แล้วก็เปโดรเนโตนะจ๊ะซึ่งก่อนหน้านี้นะเชลซีเคยโดนปรับ 25,000 ปอนด์นะหลังจากที่แอนโทนีเทเลอร์แจกใบเหลืองให้ผู้เล่นถึง8คนในเกมที่บุกเฉือนบอร์นมัธ 1-0 นะและครั้งนี้พลาดอีกนะโดนใบเหลืองไปถึง6คนเนี่ยนะก็จะต้องโดนโทษปรับเป็น2เท่าคือ 50,000 ปอนด์นั่นเองนะจ๊ะเอาตามนี้อีกหนึ่งคนที่ต้องรอดูว่าโดนปรับเพิ่มโดนแบนหรือเปล่าคือนิโคลัสอ้าวแจ็คสันนะจ๊ะที่เอามือเนี่ยนะไปตบหน้าโมราโต้ในเหตุการณ์ตะลุมบอลครั้งนี้นั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูทีมที่โอ้โหชนะบาเยิร์นมิวนิกแต่สุดท้ายมาเสมอกับแมนยูไนเต็ดอย่างแอสตันวิลล่าของอูไนคนอู่ทองเอเมรี่กันบ้างแล้วกันนะโดยอูไนยอมรับว่าผลการแข่งขันออกมาไม่ใช่เรื่องดีหรอกแต่ก็โอเคแหละการเสมอยูไนเต็ดได้ 0-0 ก็ถือว่าแฟร์พอแล้วบอกเลยว่าแฟร์มากเลยนะดูอูไนสัมภาษณ์แบบว่าใช่อูพูดเนี้ยนี่ไม่ใช่ผลการแข่งขันที่ดีหรอกแต่ จะบอกไปมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะอูว่ามันเสมอกันเนี่ยมันก็แฟร์อยู่แล้วพี่นะเชื่อหรือเปล่าครึ่งล่างเนี่ยเราเล่นได้ดีกว่าครึ่งแรกก็เกือบจะเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีโอกาสซ่องหนในช่วงท้ายเกมอะพยายามจะทำประตูได้แต่มันไม่สำเร็จก็เสมอกันไปก็ยุติธรรมแล้วเอาเป็นว่าเราต้องมีผู้เล่นให้เลือกมากกว่านี้ต้องสดกว่านี้ตาต้องใสเหงื่อต้องแดงนะคลีบต้องแข็งเฮ้ยอันนั้นซื้อปลาในตลาดหรือเปล่านั่นแหละผู้เล่นบางคนบาดเจ็บเราก็ต้องตอบสนองด้วยผู้เล่นที่เรามีเราอยากได้ชัยชนะแต่มันไม่เกิดขึ้นแต่การเสมอกับยูไนเต็ดก็ไม่ใช่เรื่องแย่ดูอันดับบนตารางแล้วฟอร์มการเล่นของเราแล้วอูรับได้นั่นคืออูไนคนอูทองเอเมรี่พูดถึงเกมเสมอยูไนเต็ดบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาโอเคนะทีนี้หนึ่งคนที่ฟอร์มดีในระยะหลังนะจ๊ะฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว6ประตูนะในวัยแค่20 ปีนั่นคือยอนดูวิงเฮ้ยอนดูรันนั่นเองนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติโคลอมเบียที่ย้ายจากเชียโกไฟเออร์มาอยู่กับสิงห์พยองเมื่อมกราคมปีที่ผ่านมานั่นเองนะเจ้าตัวยิงไปแล้ว6ประตูและล่าสุดแอสตันวิลล่าแถลงการว่าต่อสัญญากับจอห์นดูรันเป็นที่เรียบร้อยจนถึงปี 2030 เลยนะหรือก่อนหน้านี้ยอนดูรันเป็นตัวสำรองของโอลิวัตกินศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษก็จริงแต่ 7 นัดในพรีเมียร์ลีกยิงไปแล้ว4ประตูเป็นการยิงประตูชัยใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันแบบสุดสวยด้วยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งต่อสัญญาถึงปี 2030 แบบนี้ก็แปลว่าเดี๋ยวจะยืดระยะวัยการย้ายทีมไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกทีมในฝันเขาล่าสุดมันยิงบาเยิร์นบอกว่าอยากจะย้ายไปเล่นบาเยิร์นใช่อย่างนั้นนะก็เดี๋ยวรอดูยาวถึง 2030 จ้ะยอนดูรันกับวิลล่าจ้ะไปต่อที่อดีตคนเคยรักของเจ๊ดำอย่างเดวิดเฮ่กันหน่อยแล้วกันนะจ๊ะมือกาวจอมเก๋าวัย 33 ขวบของม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะล่าสุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเซฟ 2 จุดโทษนะในบ้านของฟิออช่วยให้ฟิออเนี่ยเอาชนะเอซีมิลานได้ 2-1 นะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเล่นให้ยูไนเต็ดเนี่ยนะมา 11-12 ปีเนี่ยเซฟจุดโทษนี่นับครั้งได้เลยนะเขาบอกกันว่า8 ปีหลังสุดก่อนจะหมดสัญญากับยูไนเต็ดเนี่ย TNT Sport เขาบอกว่าเดเคอาเซฟจุดโทษได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้นเองแต่คืนเดียวที่อาร์เตมิโอฟรังคีเนี่ยเขาทำสถิติเซฟ 2 จุดโทษนัดเดียวเกือบเท่ากับ 8 ปีที่เซฟไปแมนยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะก็ก่อนหน้านี้ก็ว่างงานไปปีหนึ่งนะเล่นกับยูไนเต็ดมา 12 ปีแล้วก็ว่างไปปีหนึ่งก่อนจะมาเซ็นสัญญากับฟิออและกลายเป็นผู้รักษาประตูตัวสำคัญของม่วงมหาการอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งตำนานนะจ๊ะที่ประกาศเลิกเล่นเรียบร้อยนั่นคืออันเดรส อิเนียสตานะตำนานของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนนะจ๊ะประกาศแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลเรียบร้อยแล้วนะในวัย 40 ปีนะโดยเจ้าตัวเนี่ยค้าแข้งมากว่า 20 ปีนะกับบาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โหคว้าแชมป์ลาลีกา 9 สมัยแชมเปี้ยนลีก 4 สมัยโกปาเดลเรย์ 6 สมัยเล่นทีมชาติสเปนไป 131 นัดแล้วก็อยู่ในชุดยิ่งใหญ่ลูปนั้นของสเปน 2008 กับ 2012 ที่แชมป์ยูโร 2010 แชมป์โลกนะจ๊ะ แล้วก็หลังจากลาบาซ่าเนี่ยก็ไปเล่นอยู่วิสเซลโกเบคว้าแชมป์เจแปนคัพและซูเปอร์คัพได้ แล้วก็ย้ายไปเล่นอยู่กับเอมิเรตคัพในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อปี 2023 แล้วก็เป็นสังกัดสุดท้ายของเขาก่อนประกาศแขวนสตั๊ดนั่นเองนะสิริรวมแล้วในอาชีพค้าแข้งของอิเนียสตาเล่นไปทั้งหมด 885 นัดยิงไป 93 ประตูกับ 161 แอสซิสต์นั่นเองนะจ๊ะ เอ้าโชคดีในเส้นทางถัดไปของอันเดรส อิเนียสตาอีกหนึ่งกองกลางพรสวรรค์สูงที่สุดในโลกลูกหนังเท่าที่เคยมีมานะจ๊ะอ้าวไปดูกันที่ลามีนยามาลเด็กยะลาของบาร์เซโลนากันหน่อยนะจ๊ะล่าสุดในวัย 17 ปีเริ่มจะมีปัญหาแอคอาร์เล็กน้อยหลังจากโดนฮันซี่ฟลิกกุนซือของบาร์เซโลนาเปลี่ยนตัวออก 2 เกมติดเจ้าตัวไม่พอใจดูหงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยวนะโดนเปลี่ยนตัวออกอีกครั้งนะเกมที่ 2 ในเกมอาราเบสเมื่อวันก่อนเนี่ยนะภาพจากสดก็สวิตช์กลับไปที่ลามีนยามาลตอนโดนเปลี่ยนตัวมิกเตอร์ฟอร์ดเนี่ยมานั่งปลอบใจอยู่บนมานั่งสำรองด้วยและเจ้าตัวก็ดูหงุดหงิดอยากจะเล่นต่อนะแต่ฮันซี่ฟลิกเนี่ยบอกเลยว่าที่ถอดออกเนี่ยเพราะว่ารู้ว่าเดี๋ยวยังไงไปรับใช้ทีมชาติสเปนเนี่ยได้เล่น 2 นัดแน่กับทั้งเซอร์เบียแล้วก็เดนมาร์กเนี่ยนะเพราะนั้นฮันซี่ฟลิกก็เลยจะต้องถนอมลามีนยามาลในวัย 17 ปีเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องพัฒนาร่างกายยกระดับจากวัยรุ่นไปเป็นผู้ใหญ่จากดาวรุ่งมาเป็นนักเตะแบบตัวหลักอะไรแบบนี้ก็เลยเข้าใจได้ว่าอยากเล่นทุกนาทีแต่เชื่อพี่พี่ผ่านมาก่อนพี่อยากให้เองได้พักบ้างอะไรแบบนี้นั่นเองนะซึ่งเรื่องนี้บาร์เซโลนาเขามีประสบการณ์อยู่แล้วทั้งกาบี้ทั้งเปดรีโอ้โหขอบตาดำลึกเป็นหลุมสนุกเล่นทั้งทีมชาติเล่นทั้งสโมสรสุดท้ายเจ็บหนักพักกันไปเป็นปีก็มีนะเพราะนั้นลามีนยามาลก็เลยมีตัวอย่างจาก2คนนี้ฮันซี่ฟลิกก็เลยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนั่นเองนะจ๊ะอ้าวไปดูที่เรื่องดีๆของปอล ป็อกบาซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์กองกลางตัวตัดผมไปสไปเดอร์กูทีมไงต้องไงไส้นะจ๊ะอดีตผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดและเคยมีค่าตัวแพงสุดของสโมสรนั่นคือ89 ล้านปอนด์นะจ๊ะล่าสุดในวัย31 ปีโดนแบนนะจากองค์กรต่อต้านการใช้สารกระตุ้นของอิตาลีหรือนาโดอิตาเลียเนี่ยเขาบอกว่าแบนทั้งหมด4 ปีเมื่อกันยายนปี 2023 นะแต่ล่าสุดศาลอนุญาโตตุลาการกีฬา CAS ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าโทษแบนของป็อกบาเนี่ยจะลดจาก 4 ปีเหลือแค่ 18 เดือนนั่นกลายเป็นว่ามกราคมนี้เจ้าตัวจะลงฝึกซ้อมได้อย่างเป็นทางการและมีนาคม 2025 ก็จะลงสนามได้ถ้ามีต้นสังกัดนั่นเองนะจ๊ะโดยป็อกบาเนี่ยต่อสู้ในชั้นศาลมาจนชนะแล้วก็ลดโทษแบนเหลือแค่ 18 เดือนนั่นเองนะ โดย CAS หรือว่าศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยเขาบอกว่าป็อกบาเนี่ยไม่มีความผิดเพราะดูแล้วเนี่ยนะไม่ได้ตั้งใจนะเพราะเกิดขึ้นหลังจากบริโภคอาหารเสริมที่แพทย์ที่เป็นเพื่อนเขาที่ฟลอริดาเนี่ยจัดหาให้นั่นเองนะ โดยป็อกบาบอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องนี้มีแพทย์รู้เรื่องนะมีทีมงานรู้เรื่องเพราะนั้นเขาไม่ได้จงใจหรือไม่ได้แอบกินยาเพื่อจะกระตุ้นตัวเองหรือว่าเพื่อจะโดบนั่นเองนะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยนะก็รอดเรียบร้อยเพียงแต่ว่าเขาบอกกันว่ายูเวนตุสเตรียมจะยกเลิกสัญญากับปอล ป็อกบาเพราะหมายเลข10ที่ป็อกบาใส่ก็เอาให้คนอื่นใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะก็แปลว่ามกราคมนี้ถ้าป็อกบากลับมาลงฝึกซ้อมได้ก็พร้อมจะเซ็นสัญญาใหม่กับทีมไหนก็ได้ในโลกใบนี้และลงสนามได้อีกครั้งในเดือนมีนาคม 2025 นะจ๊ะอ้าวแมนยูไนเต็ดขาดกองกลางอยู่นี่ไปดึงมาอีกรอบนึงเอาให้หายบ้าไปเลยทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนที่ก็น่าหงุดหงิดนะเป็นเจ๊ก็หงุดหงิดนะนั่นคือเปาโลฟอนเซกานะจ๊ะกุนซือมาดเนียบของเอซีมิลานปีศาจแดงดำนะในเกมล่าสุดมิลานบุกแพ้ฟิออเรนติน่า 1-2 มี 2 จุดโทษของมิลานเกิดขึ้น แต่คนยิงไม่ซ้ำกันเลย 2 คนนั่นคือเตโอ เอร์นันเดสแล้วก็แทมมี่เอบราฮัมยิงแล้วไม่เข้าทั้งคู่ติดเซฟดาวิดเดเคอาเล่นเอาปาโลฟอนเซกายั่วขาดเลยเพราะเขาบอกว่าวางตัวไว้แล้วว่าคนที่ยิงจุดโทษคือคริสเตียนพูลิซิชกัปตันอเมริกาต้องเป็นคนยิงแต่ทำไมถึงให้ 2 คนนี้ยิงแล้วพลาดซะด้วยฟอนเซกาสัมภาษณ์แบบนี้หลังเกมแบบหงุดหงิดสุดๆก็บอกโอ้โหพี่ไม่หงุดหงิดไหวเหรอก็บอกแล้วให้กัปตันอเมริกายิงต้องยิงจุดโทษดิบอกไปแล้วว่าอย่าเปลี่ยนตัวแล้วสุดท้ายไปเปลี่ยนกันในสนามกันได้ไงอ่ะต้องไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะเพราะอะไรรู้ไหมทุกอย่างที่เป็นจุดโทษมันมีโอกาสการได้ประตูด้วยเพราะนั้นเอาละไม่รู้แหละข่าวหน้าอย่าให้เกิดแบบนี้อีกโคตรโมโหเลยโอ้โหเป็นเจ๊ก็เข้าใจได้ลูกแรกโอเคเตโอยิงติดเซฟลูก2มันก็ควรเป็นพูลิซิชสุดท้ายเป็นแทมมี่เอบราฮัมก็ยิงติดเซฟเดเคอาอีกนั่นแปลว่า2จุดโทษที่ควรจะเป็นพูลิซิช2ลูกกลายเป็นคนอื่นยิงแล้วไม่เข้าทั้ง2ลูกนั่นเองนะจ๊ะอ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องราวเศร้าๆกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะเมื่อโลกฟุตบอลของเราเนี่ยนะต้องเผชิญความสูญเสียอีกครั้งนั้นคือโยฮันนิสเกนนะจ๊ะอดีตตำนานผู้เล่นของทีมชาติเนเธอร์แลนด์บาร์เซโลนาและอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะจ๊ะซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของโยฮันครัฟเลยเนี่ยนะตำนานกุนซือและนักเตะเทวดาของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ยเสียชีวิตลงแล้วในวัย 73 ปีนะเขาบอกว่านิสเกนเนี่ยนะได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในยุคทศวรรษที่ 20 หลังจากมีบทบาทสำคัญในทีมบาร์ซ่าอาแจ็กซ์และฮอลแลนด์ด้วยนะแล้วก็เป็นนักเตะคนสำคัญในยุคที่อัศวินส้มยิ่งใหญ่บนเวทีโลกแม้จะไม่ได้แชมป์โลกก็ตามนะชุดรองแชมป์โลกปี 74 ปี 78 ร่วมกับตำนานกุนซือเทวดานักเตะเทวดาอย่างโยฮันครัฟนั่นเองนะโดนิสเกนเนี่ยนะค้าแข้งทั้งหมด 23 ปีแล้วรับใช้ทีมชาติอัศวินส้มไป 49 นัดแล้วก็มาเป็นโค้ชนะเป็นผู้ช่วยทีมชาติเนเธอร์แลนด์บาร์ซ่าอะไรก็ว่าไปแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันก่อนในวัย 73 ปีนั่นเองก็ขอให้สู่สุคตินะจ๊ะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆของทีมชาติเนเธอร์แลนด์โยฮันนิสเกนแล้วก็ครอบครัวของนิสเกนด้วยนะอ้าวนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจจะได้ทำงานง่ายๆนี่หายรอดนะเหมือนเดิมเจอหน้ากันแบบนี้อวยพรทุกครั้งเลยเริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยรอยยิ้มกว้างๆกันแล้วกันนะจ๊ะขอให้แกมีความสุขมากๆในสัปดาห์นี้เจออุปสรรคอะไรเจอเรื่องอะไรยากๆยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะเย็นนี้รอติดตาม6 โมงเย็นฟุตบอลเฟรนถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนนะจ๊ะจานกุ๊กเอนามาตามคำขอรอชมรอแชร์ให้ด้วย6 โมงเย็นกับฟุตบอลเฟรนส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย